เฮ้ยไม่เอาลงคนเดียววะ เฮ้ย ทำไมพ่อตกคนเดียว เดี๋ยวก่อนเอาสายมานี่ก่อน เอา เฮ้ยมันไปเรื่อยๆเลยวะ โอ้ยขึ้นยากชิบหาย คนเป็นสี่เป็นห้าตกคนเดียว
โอ้ทำไมพ่อตกคนเดียวแล้วไม่ตก
พ่อทิ้งตัวเลยพ่อรู้แล้ว
ขอเชื่อแล้ว
ได้ แต่ไม่ต้องแรงมากโอเค
ท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณด้านล่างคลิป เพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วนะครับ
ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
แม่ถอดรองเท้าเลยไหม
ทำหน้าที่หน่อย
ยูถอดรองเท้าเลย
มันร้อนนะลูกในทรายน้องเดินได้เหรอ
อันนี้คือ ไม่ใช่ว่าอยากเล่นแต่ว่าทำเพราะ
ไม่ได้รีบวิ่งไง
เทเลอร์ใส่ไปเลย
หน้าที่เพราะลูกอยากจะเล่นนะครับ
เพราะว่าเทเลอร์ไม่ได้ขึ้น bananaboat ใช่ไหม
เข้าร่มดีกว่า อ๋อนู่นเลยนะไป อุ้ย
วิ่งเลยลูกวิ่งเลยเดินไม่ได้ร้อน
ไป
ต้องรีบวิ่งไปทางโน้นตอนที่เขาบอกมือยิงสูงๆลูกไปเลยเพราะงั้นมันจะร้อน
อุ้ยร้อนว่ะ โคตรร้อนเลย โอ้เท้าโคตรร้อนเลยว่ะ โอ้โหโอ้ยนี่ก็ร้อน โอ้ยโอ้ย
พ่อจะขึ้นเลยได้ไงอ่ะ
โอ้เจ็บเจ็บ โอ้เจ็บเลย ไม่ได้บอกอะ โอ้ย
แซมปีน
พองอะคือพองแน่นอนแล้วตอนเนี้ย
ไม่ได้ใส่รองเท้ามา
โอ้โคตรร้อนเลย
ไม่ของง่ายๆหรอ ต้องร้อนอย่างนี้
โอ้โหโคตรร้อนเลย เอาไงดีวะเดี๋ยวขากลับเป็นไงดีเนี่ย โอ้ เออ ปุ่งเข้าไปให้ห่มมันเลย เราครับปุ่งเข้าไปในห่มนี่เลยนะ
คิดว่า
เดี๋ยวขากลับเราต้องพุ่งเข้าไปในร่มเลย ลงที่มันเปียกๆเลย เนี่ยดู
เอ้ย
เจ็บตีนเลยอ่ะ ตัวอย่างเงี้ยได้
วิ่งอะไรไปอ่ะ
มาเริ่มมา
นี่เอาเนี่ยพ่วงเขานี่อีกทีนึงเอาแขนไปไหม
นั่นไง นี่ โอ้โห
ย่อ
บอกคนขับเรือได้
แป๊บนึง
ขับเองเลยเปล่าเนี่ย อ๋อ
โอเคนั่งได้แล้ว
เรือนั่งจักนะ ร้อนนะ
เดินขึ้นไป
โอ้ยอย่าร้อนเนี่ย
ที่เขามาเนี่ย
จับสองข้างดีๆนะ
เราจับแล้วเนี่ย
ฮะ ไม่เอาฮะ เอาช้าๆธรรมดาธรรมดา
เอาเบสิก
บางทีคว่ำมันอาจจะคว่ำได้นะพี่เดี๋ยวแว่นตาที่จะใส่ไปไหม
อ๋อฝาก
แค่ ผมบางทีมันคว่ำไง
มันคว่ำแน่
ใช่ไม่
จับโกโปเล่นๆแล้วค่ะโกโป
ไปแบบว่าเตรียมอนุบาลนะ
ได้
อนุบาลนะเตรียมอนุบาลนะ
เตรียมอนุบาลแล้ว
นี่ดูพ่อหางเสือ
หาเสือเฉย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
เห็นไหมลุงเป้งไปไหน
หางเสืออนุบาลอยู่ทางนี้
น้ำสองสีนะครับเนี่ย
เออ
ตรงนี้น้ำทรายหมดแล้วนะ
พัทยาซิตี้ พัทยาขอเสียงหน่อย เรเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุก
เอาแบบอนุบาลพอนะครับไม่ต้องเอาไปสนุกอะไรหรอกตอนเนี้ย ชิวๆโอ้ย ชิวสบายมากต้องรอดูเนี่ยคนที่เขาขี่เรือถ้าเขาจับสองแฮนด์เมื่อไหร่เนี่ย เขาจะเอาเราคว่ำตอนนี้
แน่นแบบแน่นสุดๆเลยอ่ะ
เริ่มแรงแล้วอ่ะ
เนี่ยก็ไม่เป็นไรอ่ะเตอร์
เตรียมตัว
แค่หายใจด้วยนะตอนเขาปล่อยอ่ะเอาเราลงอ่ะ
ตายอ่ะ
จับแน่นขึ้น
ว้าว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 
มาแล้ว
ว้าวว้าวได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยไม่บ้า น้ำหักเลี้ยวเลย มาไหนนะโดน หักเลี้ยวแล้วนะหักเลี้ยวแล้วหักเลี้ยวแล้ว
จนได้ สุดยอด สุดยอด
สนุกไหม
โอเคแล้วนะครบชั่วโมงยัง เหลืออีก5 นาทีโอเคไม่เอาละเจ็บคอแล้ว
ช่วย ลูกไป
อะไรอ่ะ
เด็กๆชอบเลย เดี๋ยวว่าโชเฟอร์ชื่ออะไรไต้กง ตัวเองอ่ะตัวเองชื่ออะไร อ๋อโชเฟอร์แบงค์นะฮะโอ้โห ได้ตามสั่งแล้วหัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย
หัวอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยว ไปเริ่มมา
เหนื่อย
ไปเลย กำลังดีกำลังดีเลยโอ้โห
โอ้ขาสั่นเลยขาสั่นเลย
ขยับไปขยับไป
เอา
เออ
โดด
เดี๋ยว ไม่เอา
โอ้ย
รู้สึกว่า
แป๊บนึง
ลูกเป้งเราเอาเข้าเราเข้าฝั่งดีๆเนาะ
นั่ง let's go let's go
โอ้ย
ครบชั่วโมงยัง
ครบละ โยโยโย่
เดี๋ยวเราอะไรเรา จะหักเยอะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยโอเค โอเค เกือบหลับแต่กลับมาได้ ได้
เราคิดว่า
โอ้โห
มาแล้ว บินแล้ว
โอ้ยสนุกมาก สุดยอดเลย
รอดไหม
ไอตัวเล็กสนุกไหม
สนุกมาก
เอาถอดเสื้อให้พี่
โอเคคุณแบงค์สุดยอด เดี๋ยวเอาขึ้นไปบอกเองคุณอยากลากขึ้นไปบนบ้าง
อ๋อนี่
มันท่อนะตีน่ะ
เขารับคนนั้นนี่
เลยไอตัวนี้ตัวนึงฮะลุงเป็นเอาใส่
กระโดดกระโดดขึ้นหลัง
ไป
เอาขาไปอยู่ข้างหน้านู่น
ตูดกว่า
ขาไปอยู่ข้างหน้านู่น
ไม่ไหวว่ะ
เอาคนโดนโดนเหรอ โดน
ขึ้นไม่ได้ไหม เดี๋ยวนั่งนี่ดิมานั่ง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 นี่ เดี๋ยวพี่เขาต้องขับเลยเลยนะ ไปนั่งนี่เลย
กระโดดได้ไหมล่ะ
รถเขา ขึ้นไป พ่อจับให้ไป
โอเคพี่ไปเลยครับพ่อพี่คนนี้เขาถ่ายคิดตามผมเลย
โอ้ยอะไรวะ เดี๋ยวก่อนโอ้โหลองทรายนะทรายมันจะบีบเข้ามา ปลอดภัยโอ้โหถึงฝั่งอย่างปลอดภัย ครับผม เดี๋ยวระวังอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง แล้วก็ลงก่อนแล้ว เอาเด็กๆขอบคุณพี่เขาก่อน เร็ว ขอบคุณพี่แบงค์ก่อน
โอ้โหผู้ชนะคนเดียวผู้ชนะคน
เกือบจะกลับไม่ได้
ลำบากอยู่หายผู้ชนะแล้ว
ผู้ชนะลำบากเลยฮะ
เอาครับเอาเสื้อ
ใช่ไหม
ให้พี่เขา ข้ามไป
เอาแว่นตาก่อน
แล้วมา
แว่นตาพี่อยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่ที่น้องใช่ไหม ไว้จะมาเที่ยวหาใหม่น้องแบงค์พี่จำไว้อยู่แถวนี้ใช่ไหม โอเคครับผมไปสวัสดีครับน้องแบงค์ บ๊ายบายครับโอเค นี่แหละฮะ
มีโอกาสหน้ามาเช้าบริการใหม่ครับ
เอาไว้บนเอาไว้บนกล้วยเลย มาเลยมา เอาเลยยังไงเนี่ยเขาจะไปกันแล้ว เขาจะไปกันแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ก็เป็นตัวเงินตัวทอง
เป็นตัวเงินตัวทอง โชว์ตูดด้วยนะครับอ่ะ เนี่ยก็ขออภัยด้วยฮะ <laughs> เป็นเขาต้องหล่นแบบ ตั้งสื่อเขานี่เลย หล่นแบบตั้งสื่อไปเลย เนี่ยไอ้เป็นเขาต้องหล่นตั้งสื่อไปเลยเนี่ยไปให้ถึง ต้องวิ่งเลยนะรู้ไหมเตอร์วิ่งเลยไม่งั้นนี่เจ็บเท้าเลย เท้านี่แบบมันโดนลวกเลยอะ
เราเอาที่เข้าใส่เกลือเข้าไป
เออ มันมีเกือบนะกะจะได้มัน
เขาอะแต่เขาว่าบอกเขาขอบ
เอาพร้อมยัง
มาพร้อมยัง
วันดูสิไปดีกว่า
เตอร์ไปเออวิ่ง เออว่ะ เออ เหงาแต่ เออ เดินชายหาด เป็นชุดคุณหมดหรือยังครับ3 วันแล้วเนี่ย ชุดหมดยัง
ไม่หมดครับเพราะว่าเซ็นทรัลตอนนี้จะหมดซื้อนี่
เอาดูลูกผม
อันนั้นน้ำฉี่เขาฉี่จากโรงแรมปล่อยมา ว้า บาท
ว้ายอุบาทมากเลย
บาทมากว้า
ของเขาอยู่ไหนเป็น อุ้ยคืออะไรอะไรอย่างฮะ ปูแล้วบ้างปูเนอะ มาอ่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะก็สำเร็จละภารกิจ พาเด็กๆมาเล่น bananaboat จบละ หอบสังขารมาจากสัตหีบแล้วก็แวะมานี่อีกนะฮะ สัตหีบมันไม่จบมันไม่มีbananaboat ไปเร็วๆเร็วๆเทเลอร์ เอาเทเลอร์ไม่ไปใช่ไหมไปเอาไปเลย